บ่ได้เอานั่นแล้วใจไผโทรก็ไปเอา
ก็วันนี้นะครับผมก็
สี่สองสองสี่ถึงตัวเก่าล่ะ
จากที่วันที่
มันฝันเห็นแต่ในเฮือนเรา
สิบห้าที่ผ่านมาหรือสิบสี่ที่ผ่านมาที่ผมมาขอหวยนะครับ
แต่โตก็ฝันเห็นแต่ในเฮือน
กับ พ่อกับแม่ไหโบราณที่บ้านหนองว่านะครับ
สิออก
ในเขตเทศบาลตำบลเมืองเทศบาลแคนแล้วก็อำเภอสนมครับวันนี้ลูกก็ได้ถูก สามสิบบาทนะครับก็เลยนำ
แต่ก็น่าแล้วบ่ได้นำเอา
น้ำแดงน้ำเปล่าน้ำเขียวแล้วก็ไข่เค็มแล้วก็แคบหมูแล้วก็
บ่ได้นำ
ดอกไม้แล้วก็ ธูปเทียนมาจุด แก้บนนะครับวันนี้ ก็โชคดีนะครับผม โชคดีจริงๆก็เรามาดูใกล้ๆนะครับนี่คือ
เออ
ที่โชคดีของท่านนะที่ผมได้วันนี้นะครับ อ่านะครับผมวันนี้ ดีใจมากที่พ่อกับแม่ไหโบราณนะครับไม่รู้ว่าเป็นชายหรือหญิงก็ ที่ท่านดูแลท่านให้มาโชคลาภวันนี้ครับวันนี้ผมก็เลย เอาของมา ไหว้ให้แกนะครับผมวันนี้ ก็ฝากทุกคนดูนะครับดูดูนะครับดูเอานะครับดูเอาดูเอา เห็นอะไรก็ดูเอาครับแล้วแต่ แต่ละคนครับที่จะได้นะครับผม นี่ครับผมนี่ครับ ถ้าใครอยากจะมาขอโชคขอลาภกับท่านครับมาได้ครับบ้านอะไรนะ
บ้านหนองว่าค่ะ
บ้านหนองว่าตำบล
ตำบลแคนอำเภอสนม
ตำบลแคนอำเภอสนมนะครับผมถ้าขับมาจากสนมมาเจอแยกอันนั้นเขาเรียกว่าแยกอะไรครับผม
สี่แยกสนม
สี่แยกสนมที่ตรงอ่ามีปั๊มพีทีข้ามมาเลยครับข้ามมาแล้วจะผ่านเทศบาลตำบลแคนแล้วก็วิ่งมาเรื่อยๆสังเกตซ้ายมือจะมีป้ายบ้านหนองว่านะครับอยู่ซ้ายมือก็เลี้ยวเข้ามาแล้วก็วิ่งตรงยาวมาประมาณจากป้ายมาประมาณสักสองร้อยเมตรครับสังเกต ขวามือจะมีบ้าน เดียวๆแล้วก็จะมี
ข้างวัดบอกข้างวัดก็จะ
ข้างวัดผมข้างวัดสังเกตข้างวัดครับผม
ข้างวัด
ข้างวัดครับผม ข้างวัดนะครับ สังเกตถ้าวิ่งมาเนี่ยฮะข้างวัดอยู่ข้างๆเราครับนะครับที่เห็นอยู่นะครับนั่นคือวัดข้างๆวัดนะครับผม วันนี้ก็โชคดีครับ วันนี้ก็โมงโมงไปอีกแล้วครั้งหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะดีนะไม่โดนสังกะสีรอบนี้
มันอยากตำแน่อยู่ดอก
คืออยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาขอกับท่านแล้วก็ถ้าใครได้โชคเยอะก็มาสร้างบ้านให้ท่านหลังใหม่นะครับสูงกว่าเก่าเพราะว่าท่านโดนฝน
หลังใหญ่ก็สิเฮ็ดให้เป็นเฮือนขึ้นไปกราบไหว้
อืมเป็นบ้านเลยเป็นบ้านเป็นคล้ายๆศาลาที่สามารถคนขึ้นเข้าไปกราบไหว้ได้สามารถบังแดดบังลมบังฝนได้ แล้วก็ที่สำคัญผมจะได้ไม่โขกอย่างนี้บ่อยๆ
อาจารย์งวดหน่อยก็แล้วก็บ่ให้โชคมัน งวดได้งวดนั้น แล้วก็ขอก็บ่ใครเล่นนำนั่นแหละอาจสิเป็นในกระพ้องบ่ใครเด่นแล้วบ่ใครให้จังใดบุ ว่าจะสิว่าบ่ซื้อใต้ดินก็สิซื้อลอตเตอรี่
ให้ผมฟังแหน่ไอ้ก่อนที่จะนำไหโบราณมาจากที่ว่าเนี่ยคือมีคนเล่าให้ฟังว่ายังไงบ้าง
กับแฟนแฟนเป็นคนฝันจ้ะ
อืม
ฝันว่ามีเด็กหน่อยกุมารนี่แหละ เขาฝันเพิ่นบอกว่าสิมีของเก่าเพิ่นก็พาไปเมืองกะสีให้เมืองนั่นแหละสีให้เมืองกะ
อืม
ตอนไปไถนาหุดกะรถไถหน่อยไปไถกะไปไถหาเมืองกะบ่เห็น
อ่า
เออ ตอนแรกก็เสยเสยเสยมาเป็นเดือน
เป็นเดือนเลย
จังเออ เป็นเดือนจะว่าวานเขาช่วงไปวานเขากะบ่ได้สนใจเนาะกะไปวานจังได้ไปไถเจอ เพิ่นก็พอไปไถพอปุ๊บไอ้แฟนน่ะก็ว่าอุ้ยฝันเป็นจริงเพิ่นว่า เออ
อืม
เห็นบ่ว่าแล้วเพิ่นว่าเห็นบ่ที่ฝันว่า กุมารมาบอกว่าสิพ่อของเก่าเพิ่นว่าพ่ออีหลีเพิ่นว่า เออจะเพิ่นตอนแรกไถถือก็บ่ฮู้ว่าเป็นไหก็เอาจกนี่แหละไปซับ
ซะเบิง
จ้าก็เออกะโปะก็ซับข้างหนึงก็บ่มั่นใจว่าเป็นไหอีกก็ซับหลายๆข้างเนาะเนาะมันใหญ่ซ้ำนี่เนาะ
ก็เลยโป๊ะ อืม แม่นอยู่ครับผมมันกว้างเนาะ
จ้า
อืม
กะซับแล้วจะหูว่าเป็นไหก็เลยเอาเสียมค่อยๆขุดขึ้นขุดกลับมาตั้งไว้
ตั้งไว้
ตั้ง
ตั้งไว้อยู่นั่นก่อน
ตั้งไว้อยู่นั่นแหละ
เออ
ตั้งจะว่าขอดเทียง
เออ
เออ ไอ้แฟนน่ะก็ว่า ไปบอกแม่มาเมืองแน่ว่าพ่อให้ไอ้แม่นั่นไอ้แฟนนั่นว่า
อ่า ครับผม
ต้องเว้นจังหนุก็มาเฮือน
มาเงินก่อน
มาบอกว่าแม่ขุดพ่อให้ว่าแม่ไปเมืองทั่ว ไอ้หนุก็ว่าจังสี่เนาะก็จังแม่น่ะก็ว่าพ่อให้ตีให้ใหญ่บ่หนุก็ว่าซ้ำพี่
อืม
แม่ก็ตกใจเนาะแม่ว่าแต่ให้หน่อยๆก็ฟ้าวกินข้าวจะกินอิ่มบ่อิ่มแล้วฟ้าวออกไปนำไปเมืองแล้วว่าอีพ่อกูว่าแต่ให้หน่อยๆเพิ่นว่า
อืม ครับผม แล้วตอนนั้นเฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้
ตอนแรกอะตั้งไว้อยู่ใด
อืม
จะว่าคำเออ จะว่าคำใด
จนค่ำเลย
ฝนสิตก
อ่าเอ๊ะสิเฮ็ดจั่งใดดีวะ
แม่ก็มาเฮือนละใด
อา อืม
ก็ว่าสิเอามาใดฝนสิตกก็ฟ้าวเนาะ
อืม แม่นอยู่ครับ
<laughs> ก็เสียหญ้าไว้ทงหนึ่งว่าสิเอามาให้งัว
ครับผม
บ่เอาหอดบ่เอาหอดไอ้ไหได้ตอนแรกนั้น
อา
มาหอดเครื่องทางแล้วโยนทงหญ้าทิ่มแลนไปแบกไหมาเฮือน
อา <laughs>
<laughs> นู้นละหัวเราะเจ้ว่า
เออบัดทีนี้เสร็จ
เออ
พอเอามาแล้วทีนี้เสร็จก็ตอนแรกเขามีวิธีอัญเชิญอิหยังบ่
บ่
บ่มีเลยบ่
บ่มีตอนแรกก็มาปงไว้ข้างศาลเจ้า
อ่าพวกครั้ง
แม่แล้วก็เก็บดอกไม้บอกอยู่
อืม
เก็บดอกไม้ขันห้าขันแปดนั่นแหละ
อา
ว่าเอาไหมากะว่าสิเอามาไว้นี่ก่อน
อืม
โอ้ย ตอนตอนแรกนะเออตอนแรกหนูเอาไว้นี่แหละ
ครับผม
มาเมื่อหลังก็ว่า ตอนแรกเออตอนแรกว่าฝนสิตกหนูหนูเอามาแต่หน้าแล้วหนูก็เอามาล้างล้างล้างหนูก็มาปกไว้นี่แม่แล้วก็เก็บดอกไม้บอกบัดนี้ค่ำหนูก็ยกเข้าไปไว้ในเฮือน
ครับผม อืม อืม
เออ ไว้ในเฮือนแล้วก็ตอนตอนเช้าก็เลยว่า ตอนเช้าน่ะก็เสยอีกใด
อืม
บัดนี้ไปหน้าลบมาก็ว่าชวนแม่นั้นไปเมืองหม้อ
อ่า
หม้อบ้านนครว่ามาไว้เฮือนนี่ว่าสิเป็นหยังบ่
อ่า อ่า ครับผม
เออ ไอ้หมู่หม้อก็ว่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังก็มาฮอดเฮือนก็เลยว่าสิไปเชิญเพิ่นอยู่หน้าอีกเนาะ
อ่าเชิญ อ่าอ่าเชิญวิญญาณเพิ่นอยู่หน้ามาพร้อมอ่า
เออ
โอเค
ก็พากันไปได้ตอนแรง
อ่า ตอนแรกเลยเนี่ย
เออตอนแรงตอนแรงมื้อหลังนี่
ครับผมมือหลัง โอเค
ไปก็เอาหยังสินสินพื้นแพรว่านั่นแหละก็
ครับผมตามที่เขาอ่าอ่า
เออตามดอกไม้ธูปเทียนก็ขันหาขันแปดนั่นแหละ
ครับผม ครับผม
ไปก็ไปบอกกล่าวเพิ่นอยู่พุ่นบอกแล้วก็มาบอกอยู่พี่ต่อ
ครับผม
เออพอดีเห็ดเห็ดเฮือนหน่อยๆให้เพิ่น
อ่า
เฮือนอันนี้นู่นอันเก่าแหม
อ๋อ ไอ้ตัวแคบๆหน่อยๆเพิ่นก่อนว่าอ่า
เออ จ้า
อ่า
เฮ็ดแล้วก็ขึ้นบอกเพิ่นวันนี้
อ่า ขึ้นบอกก่อน
เออ
อืม
บอกแล้วมามือหลังกะจังนักข่าว
อ๋อของสนมนิวมา
เพิ่นเออเพิ่นมาเพิ่นว่ามันน้อยโพดเพิ่นว่า
อ่า อ่า
หนูก็เลยจังได้เฮ็ดให้เพิ่นใหม่นี่ก็
อืม
ก็พอดีหมอพามบ้านหนองกุศรีเพิ่นผ่านมาพอดีก็เลยให้เพิ่น
มาทำพิธีเฮ็ดพิธีอัญเชิญอ่าอ่า
เออพาเฮ็ดพิธีขึ้นใหม่ตัวนี้อีก
ตอนที่เอามามื้อแรกผมถามก่อน เคยฝันหยังบ่ มื้อแรกที่เอาเถิดแกมาถึงบ่นี้อ่ะมา
มื้อแรกฝันบ่หนูบ่ฝัน
แต่ว่าไปฝัน มีคนฝันบ่
แฟนน่ะเป็นคนฝัน
เพิ่น ฝันว่าไดพอจำได้บ่
โอ้ยบ่ฝันบ่ฝันหรือบ่ฝันนะหนูก็จำบ่ได้
อ่า ครับผม
นะมันโดนแห้งเนาะ
แม่นอยู่
เออ
แล้วหลังจากนั้นมาวันที่สองเราก็ยังบ่ทันขึ้นให้สมบูรณ์แบบนี้เนาะ แต่เราเฮ็ดเฮ็ดแค่ว่าแบบเป็นแค่เล็กน้อยๆก่อนแม่นบ่
บ่ จ้าก็เฮ็ดน้อยๆนั่นแหละ
หลังจากเอาขึ้นเสร็จสมบูรณ์จนได้ฐานให้เราแบบนี้แล้ว ทีนี้มีการฝันหยังบ่
ฝัน
อ่า
ฝันอีกบัดนี้
ฝันว่า
เพิ่นฝันนั่นว่าเด็กน้อยนั่นเตะบอล
อ่า
เตะบอลในเฮือนนี่เลยเด็กน้อยหาหกคนเนาะเตะ
อ่า อ่าอ่า
เตะแล้วไปตกลงในหูโอ่ง
อ่า
ในหูโอ่งขาวนั่นบัดนี้มันก็ลอยขึ้นเป็นไหเพิ่นว่า
อ่า เออ
เออจะเพิ่นได้ลงได้ไปโจมขึ้นมา
เออ
เออ <coughs> โจมขึ้นมาจะเพิ่นได้สะดุ้งตื่นอืม
อืม
พอฝันคืนนี้แล้วก็ชวนแม่ไปเมืองหม้ออีกได
อ่าบัดนี้เสร็จ
ไปเมืองในพอพระบ้านบ้านนี้ยังก็แม่เออบ้านตาเพชร
อ่า ครับผม
เออว่าเป็นหยังจะฝันเกี่ยวแต่จังสี่เพิ่นว่าซั่นน่ะ
อืม
ผัดไปหาหลวงพ่อหลวงพ่อเราเป็นคนเมืองเนาะ
อืม
หลวงพ่อในวัดนั่นเขาว่าเมืองแม่นก็ไปเมือง
อืม
ไอ้หลวงพ่อเพิ่นก็เลยว่า ถีหน้านะฮะเป็นถีหน้าดอนเพิ่นว่าสมัยแต่ก่อนน่ะกับมันเป็นอีหยังดอกสิเป็นเมืองหรือเป็นหยังนี่แหละเพิ่นว่า
อืม เมืองเก่าคล้ายคล้ายๆเมืองเก่าคล้ายที่เก่าแก่ของคนโบราณเขาอยู่
เออ เออเพิ่นว่าจังซั่นนั่นแหละ
อ่า อ่า
บัดนี้เพิ่นก็ว่า ที่เป็นไหนี่เพิ่นว่าคนใต้เด็กน้อยใต้เขาเอาใส่ไหไว้เพิ่นว่าก็เลยฝัง
อ
เอือ
ม
เพิ่นก็ว่า ไอ้หมู่หนูนี่ดวงดีได้วาสนาดีเพิ่นเพิ่นอยากได้อิหยังบุญกุศลนำจังจังให้เห็นเพิ่นว่าจังซี่ แล้วก็ว่าแต่ก่อนแต่ไหนบ่เคยพ้อเนาะสมกะเหตุมาจากรุ่นจากรุ่นเพิ่นว่า
อืม
เออ
มันแล้วมีโชคมีลาภกับเราบ่
บ่ทันได้ก็ยังว่าตั้งแต่ได้มานี่บ่ทันอันนี้
ตั้งโอ้ โหตั้ง ตั้งแต่ได้มาบ่ทันได้เห็นบ่
บ่ก็สองงวดนี่ล่ะเนาะ
ตั้งแต่ได้มาบ่ทันได้แม่นบ่นี่
บ่
อีเราสิ
กะกะงวดแรกนั้นหมู่เขามาเห็นห้าห้าแปดห้าก็ซื้อในเขานั่นแหละร้อยคูณร้อยมางวดนี้หนูมาดำมาอีกนะเออก็ยังเพราะว่าโตหนูเองนี่หนูบ่เห็น
แต่ว่า อืม
หนูบ่เห็นเลข
แต่คนอื่นแต่แฟนเห็นบ่
แฟนน่ะกับจ้ะจะเห็นแต่เลขอีหยังกะตีฟันแต่เด็กหน่อย เว้นแต่เด็กหน่อยเพิ่นว่าซื้อหนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งเพิ่นก็ว่าไปแหละเนาะเออ
อืม อืม
แต่ลอตเตอรี่สองหกไว้หนูก็เฉียดรางวัลที่สี่
อ๋อซื้อแต่สองหกไว้แต่เสียรางวัลที่สี่
จ้า ก็ยังว่าผิดตัวเดียว มันมันสี่สองหกเนาะเลขขายหนูนั่นมันของเขามันโตข้างหน้าเป็นเลขห้าของหนูเป็นเลขเก้า บ่สีวาน และสิให้โชคทางใด